สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์ครับพี่น้องครับ พามารีวิวรถพี่น้องครับวันนี้ครับ มาใหม่มาใหม่ สดสดร้อนๆเลย โอ้เจิมอย่างดีเนี่ย เอาไปเจอมาใช่ไหมเมื่อวาน
เอาเจิมให้พระแต่บ้านเจิมมา
เจอ มาถึงเมื่อเช้าเหรอ
ถึงเมื่อเช้าออกมาแต่ตี 4ถึงนี่7 โมง
50เท่าไหร่นะ
58
58นิ่มนวล
พอได้
พอได้อยู่ โอ้สะสมพรบเลย เฮ้ยขาดแล้วนี่
11
<laughs> ฮะ
ล้อเล็กมา
เออ 31เนี่ย
ล้อ
เฮ้ยไม่ใช่มัน65แล้วเนี่ย
66นี้นะ
อ๋อนี่66เดือนนี้นี่ <laughs> เขาก็ไม่แถมให้หรอ
เปลี่ยนมาเลยไง
นี่เบิ้งภายนอกพี่น้องครับเอาจะถ่ายเขานี่ป่ะ
ไม่ถอย
รถวิ่งงานโอ้ยเปลี่ยนถังใหม่นี่
เดิมอะไรทางเดิมที่รถเลย ทางเดิมเล็กเท่านี้เนี่ย
จะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
เออยังไม่เปลี่ยนแต่ว่าต้องเปลี่ยน นี่พี่น้องครับ เพิ่งไปจัดมานะครับพี่น้องครับ อุ้ย โอเคอยู่ นะ ทรงมันยังโอเคอยู่ อย่าเด้ออย่าเด้อรถใหม่เด้อ <laughs> รถใหม่เด้อรถใหม่เด้อ นี่นะครับพี่น้องครับ ถือว่าโอเคนะว่า เขาก็เก็บให้ดีอยู่นะ เขาก็เก็บให้แบบให้มองแบบ
ผมเก็บให้ที่ผมไปเอาตอนที่ผมไปเอามันยัง
เออ
สีมันยังเหลืองอยู่เลย
เขาก็
สีอะมันเหลืองมันเหมือนแบบเหมือนรอยน้ำประปาล้างบ่อยๆมันเหลืองครับแล้ว
อ๋อ
นี่เราเก็บสีใหม่
โอเค เนี่ย เอาเบิ่งรถใหม่พี่น้องครับ ออกมาเรียนงานโดยเฉพาะเลย
ซื้อเหล็กมาให้ช่างทำ
ไหน
ราง
อ๋อเนี่ย โอ้ยเขาเก็บให้เขา ทำให้พร้อมใช้งานโอเคแล้วเนี่ย
เขาปูทับอีกชั้นนึงมั้งแผ่นเหล็กกระบะเนี่ย
มันก็ถือว่าโอเคนะเพื่อน ก็ดูข้างในดิล็อกไว้เนี่ย
เปิดได้หรือไม่ได้ล็อกผมไม่ได้ล็อก
โอ้ยนั่งกับเมียทำงานจุ้ยเลยเนี่ยเพื่อน สุดยอดนะ เนี่ย โอ้ก็ กว้างเลยนะ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ เอามารีวิวรถวันนี้ครับผม นี่นะฮะ เป็นรถบริษัทใช่ไหมว่าน
วิ่งอาหารเมตาโกอยู่ตอนแรกอะ
วิ่งเบตาโก ก็ไม่ได้อันนี้เท่าไหร่มั้ง รถใหม่แล้วไหนรีวิวรถหน่อย <laughs> เอาเขาก็เก็บให้พร้อมใช้งานเลยนะ ไฟนี่ใหม่แล้วเขาน่าจะเปลี่ยนให้เองใหม่ใช่ไหม
ไฟใหม่ตอนแรกมันเหลือง
เขาน่าจะ
เหลืองหมดเลยสองข้างอ่ะแต่ไฟเลี้ยวไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อเขาเปลี่ยนให้ใหม่นี่
ไฟหน้าเปลี่ยนแต่ไฟนี้ไม่ได้เปลี่ยน ไฟเลี้ยวอันเก่า
นี่ทำไมดูใหม่อย่างเลยวะข้าง
เปลี่ยนไฟใหม่ด้วย
ๆนะ ไม่เนี่ย มันดูใหม่เลยวะ
ผมเก็บมาหมดแล้ว แต่ข้างในยังไม่ได้เก็บ
นะ
ข้างในสีข้างในแบบยังไม่ได้เก็บยังเป็นรอยแค่จุดๆแบบออกจากศูนย์มาเลย
ว่าข้างในช่างมันนะ หัวโอเคเลย ข้างหลังเขาก็เก็บให้พร้อมใช้งานเลย นิดนิดหน่อยหน่อยเขาเก็บเอานะ
เออ เอามาเขาไม่บอกว่าไดเสียไดชาร์จเสีย
ได้อะ
ผมขับมา
เอามึงขับมาแบตหมดทำไม
ไฟเลี้ยวไม่ติดเลย ไดไม่ชาร์จนะ
เปลี่ยนยังนี่
เปลี่ยนแล้ว
ไปเปลี่ยนที่ไหน
อยู่ที่บ้านแล้วดิ
อ๋ออ๋อขับเข้าบ้านเลยอ๋อแบบขับมาบ้านมาเจิมอะไรเงี้ย
ขับมาบ้านขับมาจาก สุโขทัยอะ
<laughs> ได้ชัด แบตหมดเสียเงินซื้อแบตอยู่เนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ58นะครับ
นะ
58ใช่
58
58โอ้
ตอนแรกเขาบอกว่า61
แต่มัน ยังโอเคอยู่นะมัน
รถ16 ปี
โอ้ยสามก็ได้ ขนาดนี้ <laughs> สามนี่ อีกสองก็ได้
รถ16 ปีแล้ว
ฮะ
16 ปีแล้วรถ
แต่เขาก็เก็บให้ดูดีแหละนะ พวกเนี้ย เอามา จับนู่นจับนี่ใส่
เขาซื้อมาใส่น่ะ
เออ มันก็
ตอนแรกของเดิมมันนะมันเป็นแบบเดิมๆเลย สีนี่เหลืองแบบเนี่ยมันจะออกเหลืองๆคล้ายๆแบบนู้นนะ
มันก็ เออ
มันซีดเนี่ย ตาไฟนี่เหลืองไปเลยอ่ะ
เอามาจับใส่นู่นนี่นั่นโอ้ยใหม่แล้ว 58พี่น้องครับ 580,000สดเลย สดก็ไม่ลดให้เหรอ
สดลดให้10,000ว่างั้นนะ
10,000
ว่าถ้าผ่อนอ่ะบอกว่าถ้าผ่อนอ่ะเอา59ว่างั้นอ่ะ
โอ้ โอ้ได้แล้ว โอ้ยสด10,000เขาขายราคาฟิตไหมนะขายแบบไอ้นี่ เขาไม่ได้เผื่อไอ้นี่
ถ้า ตอนแรกเขาบอกว่า ผมว่า56
เออ
56แต่เขาไม่บิ้วไม่อะไรให้ใหม่เลย
อ๋อเขาไม่เก็บงานนะ
แต่เป็นสภาพแบบ เขาไม่เก็บให้
อ่า
ก็ดูมันก็ดู
มันก็ดูเก่าเลยรถอะ
ตอนแรกอะ
มันก็ดูโทรมอะไรก็เลย ให้เขาเก็บไป
เขาบิ้วให้เลยเขาบอกว่าเขาขอนั่นนี่
เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา อ่า
ทำหลายเขาบอกว่าทำ แต่เขาทำไม่หมดหรอกทำให้บางอย่าง
ไม่เป็นไรเราอันนี้อะ ขอแค่รูปทรงมัน โอเคแต่ กระบะถือว่าโอเคนะมั้ย
ว่าโอเค
ถ้าเขาเก็บไม่แบบนี้ ทั้งพื้นทั้งไอ้นี่เลยใช่ไหม
เขาบอกเขาปูใหม่ให้
พื้นใหม่นะ
เขาปูพื้นอย่างเดียวแต่ข้างๆอันเดิม
แต่ข้างๆก็ยังโอเคอยู่นะไม่ไอ้นี่
ข้างๆของเดิมมันนั่นแหละแต่พื้นปูแต่พื้นเฉย
สั้นสั้นของกว่าของตายางก็เนี่ย
ตอนของตัวยางประมาณ
หน่อยนึงอ่ะ
50-60 เซน50-60
เออ
เซนนะ
โอ้ใส่ได้พอๆกันแล้ว ใช่ไหม
แตกต่างกันหน่อยหนึ่ง
เออแจ่มเหมือนกัน นะแจ่มไหม
ก็ได้อยู่
คนแถวบ้านว่าไง
ก็โอเค
แจ่มไหม
ราคานี้ก็ได้ ประมาณนี้แหละ
เพราะว่า
ถ้าปีน้อยก็70ขึ้นไปอีก
นะ
ปี60ปี 59
70มึงเอามามึงก็เอามาแต่งนู่นใส่นี่เหมือนเดิมแหละ
เหมือนเดิม
เออ เอาแค่นี้มาเดี๋ยวมึงก็ใส่นู่นใส่นี่เด็กกันซนก็ได้ พี่น้องครับมารีวิวรถใหม่พี่น้องครับ58 580,000พี่น้องครับแต่สภาพถือว่า พร้อมใช้งานโอเคเลย นี่นะครับ ไปจัดมาห่อนๆเลยหรือมาหอดมือเสาเนี่ย ออกจากอุทัยมาตีเบีย
ตี 4
โอเค
ถึงนี่7:30
ขับมายังไงซัด
80 90
แล้วถังน้ำมันทำไมมันเล็กอย่างวะ
100 ลิตร
เหรอ
น้ำมัน100เดียว
ขยันเติมไหม
ระยะ200นะ
เออ ถังน้ำมันขวดหน่อยเลยพี่น้องครับตะเมาะเนี่ย
3,500เต็มแล้วผมอะ
เฮ้ยแต่ดูเหมือนมันจะประหยัด อยู่นะใช่ไหมเพราะว่าสภาพมันอย่างนี้เลย
ผมเติมมาจากไทยอะ มาเนี่ยประมาณ200 โลอะ
หมดกี่บาทนะ
หมดไป เติมมา800อะมาถึงนี่ หมดพอดี
หมดเลยอ่ะ
ถึงขีดเดิมพอดี
อ๋อ
ออกจากบ้านแล้วดูขีดมาเวลาเติมมา800
200 กิโล ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่กินเท่าไหร่หรอก นะ เอารถกระบะ
แค่นี้ผมขับคันเก่า1,500
200 โลก็ประมาณ500อ่ะ
ใช่
เออ กระบะเปล่าๆเนี่ยเออ เพราะไปกลับของผมไปกลับชลบุรี กระบะเฉยๆตีเปล่าไป
อีกคันนี้ผมขับดูก่อนในล็อกกี้1,500กลับบ้านนะ
ไปกลับก็500 ใช่
จริง 1,500
ก็ต่างกันขนาดนั้นแหละ
<laughs> หกสูบอ่ะ
อืม
อันนี้สี่สูบอ่ะ
นี่นะครับพี่น้องครับ พ่อสื่อเลย หัวมันยังแจ่มเลย แต่จริงๆ พวกเครื่องอะไรพวกนี้วิ่งวิ่งไปถ้ามันไม่ดีก็เปลี่ยนนะ
ใช่แล้วก็นะขายของเหลวออก
มันก็ เออเขา ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่หรอกขยันเปลี่ยนหน่อยมันก็ไอ้นี่แหละ
ขายของเหลวก็2 เดือนครั้ง3 เดือนครั้ง
เออ ถ้าจะแบบ save save รถนะ save save รถแบบ
ใช่
นี่ นี่ของตายางยังให้ราคาเท่าไหร่
แต่ผมจะขาย40
สี่สิบ สุดจัดเลยเอาพี่น้องครับฝากตอนพี่น้องนักเรียนก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้เราด้วยพี่น้องครับ มาเบิ่งรถพี่น้องครับรถใหม่ เข้ามาใหม่เดี๋ยวต้องเฮ็ดคานนะ ต้องทำคานทำผ้าใบ
ทาน ใช่ทำร่องอีก
เออหลายอย่างอยู่ วิ่งตอนไหนอะสงกรานต์
หลังสงกรานต์แล้ว
อ๋อสงกรานต์แล้ว อ่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ